ละครซิมเรื่องร้านอาหารสื่อรักตอนที่สอง นาคินยังคงมาร้านก่อนใครเพื่อนเหมือนเดิม แต่วันนี้เขากลับเห็นใครคนหนึ่งกำลังยืนรออยู่ที่หน้าร้าน ทำไมนายมาเช้า อยากเจอหน้านายก่อนคนอื่นละมั้ง พูดอะไรของนาย เอ็มเจหัวเราะก่อนจะเดินตามนาคินเข้าไปในร้าน เปลี่ยนเป็นยูนิฟอร์มของร้านก่อนนะ นาคินยื่นชุดส่งให้ แต่เมื่อเห็น เอ็ม เจ ติดกระดุมไม่เรียบร้อย ก็เผลอเอื้อมมือไปติดกระดุมให้ เอ็ม เจ เลยชะโงกหน้าเข้ามาใกล้ ขอบคุณนะ นาคินสะดุ้งก่อนจะรีบผลักตัวเองออกมาให้ห่างจาก เอ็ม เจ ทั้งๆที่ เอ็ม เจ เป็นผู้ชายแท้ๆ แต่เวลาที่ เอ็ม เจ ทำแบบนี้กลับทำให้นาคินถึงกับหน้าแดง สอนฉันหั่นผักพวกนี้หน่อยสิ นายแน่ใจเหรอที่จะมาช่วยฉัน แน่ใจสิ นาคินพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้ ก่อนจะเริ่มหั่นผักแล้วก็คอยบอก เอ็ม เจ ไปด้วย โดยที่ไม่รู้ว่า เอ็ม เจ ยืนช้อนอยู่ทางด้านหลัง จนท่าเหมือนจะกอดกันอยู่แล้ว ไหนขอลองหน่อยสิ พอทำท่าจะหั่น มีดแหลมๆก็บาดปลายนิ้วจนได้เลือดนิดหน่อย โอ๊ย ไหนดูหน่อย นายนี่จริงๆเลย บอกแล้วว่าไม่ต้องมาทำ นาคินดุแต่ก็รีบดึงมือของ เอ็ม เจ มาดูแผล โชคดีที่ไม่ได้ลึกมาก แต่พอรู้ตัวว่าได้ใกล้ชิดกัน จนหัวใจก็เต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล นาคินก็ขยับตัวออกห่างก่อนจะออกปากไล่ นายไปทำแผลเถอะไป เอ็ม เจ ยังอ้อยอิ่ง แต่เมื่อมีพนักงานคนอื่นเริ่มเข้ามาในร้าน ทั้งสองก็ผละออกจากกัน เชฟคิน สวัสดีครับ ทุกคนนี่ เอ็ม เจ นะ เป็นหุ้นส่วนของร้าน อาจจะมาช่วยงานสักระยะ เชฟคินแนะนำก่อนจะหันมาพูดกับ เอ็ม เจ ฉันว่านายไปช่วยนิดหน่อยดูแลแขกหน้าร้านเถอะ ก็ได้ เอ็มเจยักไหล่ก่อนจะไปช่วยเด็กหน้าร้าน คนที่คอยรับออเดอร์ชื่อนิดหน่อย พอนิดหน่อยเห็น เอ็ม เจ ก็หน้าแดงแปรด โอ๊ยแค่เชฟคินก็ทำหัวใจกระชุ่มกระชวยแล้ว ยังมีคุณ เอ็ม เจ อีกคน ร้านนี้แตกแน่ค่ะ นิดหน่อยหัวเราะเบาๆ ตอนแรก เอ็ม เจ ก็ไม่เข้าใจ จนเห็นผู้หญิงมากมายที่มาจองคิวกันข้ามเดือน ทยอยกันเข้ามาที่ร้าน เพราะอยากจะมาเจอเชฟหล่อที่เป็นที่บอกปากต่อปากว่ารสชาติอาหารก็ดี แถมเชฟยังหล่อ แต่คนหล่อยังทำอาหารหน้ามันอยู่ในครัว ไม่เคยออกมาพบปะลูกค้าคนไหนเลยในเวลาทำงาน ต่างกับ เอ็ม เจ ที่เป็นหน่วย entertain อยู่แล้ว ร้านนี้เลยคึกคักขึ้นมาได้เพราะ เอ็ม เจ เลย เขาเห็นว่าร้านก็ค่อนข้างดัง แต่แทนที่นาคินจะขยายสาขา หรือย้ายร้าน เพราะทำเลตรงนี้มันขยายไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะขนาบข้างด้วยตึกใหญ่ๆทั้งนั้น แต่นาคินก็ยังไม่ยอมทำอะไร แต่ไม่เป็นไร เอ็ม เจ ไม่ได้สนใจข้อนั้นอยู่แล้ว เพราะเขามีแผนการที่ร้ายยิ่งกว่านั้นอีก วันนี้เป็นวันแรกที่ เอ็ม เจ มาที่ร้าน ก็เลยชวนทุกคนไปเลี้ยง หลังจากปิดร้านแล้ว พี่เจ อย่าให้เชฟคินเมาเชียวนะ เด็กในร้านกระซิบกระซาบกับ เอ็ม เจ ทำไม เออ เดี๋ยวพี่ก็รู้เอง พอบรรยากาศเริ่มดี พร้อมกับที่นาคินดื่มเบียร์ไปหลายอึกจนหน้าแดงแปลด ทุกคนต่างสะกิดกันว่านั่นไง เริ่มแล้ว นาคินไปคว้าไมค์มาร้องเพลง คีย์สูงปรี๊ด โชคดีที่ เอ็ม เจ รู้จักกับเจ้าของร้าน ไม่งั้นถูกไล่เตะออกจากร้านไปแล้ว คินคิน พอแล้ว ก่อนจะได้รองเท้าเขวี้ยงมาแทน เอ็ม เจ ไปลากนาคินออกมา ก่อนที่นาคินจะสะบัดมือทิ้ง ไม่จะร้องต่อ เฮ้ย บอกว่าพอแล้วไง ทั้งสองยื้อยุดกันไปมา อีกคนก็เมาจะร้องเพลงต่อ อีกคนก็ห้าม ดึงกันไป ดึงกันมา ก็สะดุดขาล้มทับกัน แต่จังหวะมันก็ได้ซะเหลือเกิน ก็นี่มันละครนี่นะ เมื่อปากของ เอ็ม เจ กำลังอยู่ในตำแหน่งปากของนาคินพอดีเป๊ะ กรี๊ดเบาๆ นิดหน่อยร้องวีดไว้ จน เอ็ม เจ ได้สติ รีบดึงร่างของคนเมาขึ้นมาประคอง เมาแล้วเป็นอย่างนี้สินะ เดี๋ยวพี่พาเชฟคินกลับก่อนก็แล้วกัน จะกินอะไรก็สั่งกันต่อเลยนะ ลงบิลไว้เดี๋ยวพี่มาเคลียร์ ได้ครับ เอ็มเจลากนาคินที่เมาไม้ไม่ได้สติ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจูบกับ เอ็ม เจ แม้ว่าจะเป็นแค่อุบัติเหตุก็ตามเนอะ ไก่อ่อนเอ้ย เอ็มเจส่ายหน้าก่อนจะผลักร่างของนาคินให้ไปนอนที่เตียง เอ็มเจมองคนที่หลับตาพริ้มอยู่บนเตียงด้วยความรู้สึกแปลกไปอยู่เหมือนกัน ที่ผ่านมาเรื่องจูบนั้นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขาที่ทำกับผู้หญิงหรอกนะ เอ็มเจไม่เคยจูบผู้ชายมาก่อน อย่าว่าแต่จูบ แค่คิดก็ไม่เคย แต่ทำไมกับนาคิน เขาถึงได้รู้สึกเหมือนตอนที่จูบกับผู้หญิงเลย เอ็มเจส่ายหน้าไปมาอย่างไล่ความฟุ้งซ่าน ที่เขาทำเป็นตีสนิทเข้าไปในร้านสื่อรัก ก็เพื่อจะหาช่องโหว่ในการทำให้ร้านนั้นเจ๊งไปซะ นาคินจะได้ตัดใจขายที่นั่นได้สักที นั่นล่ะคือแผนของเขา ทำดีกับนาคิน โปรยเสน่ห์ใส่นาคิน มันอยู่ในแผนการทั้งนั้นแหละ มีน้อย มีน้อย อะไรนะ มีน้อย มีน้อย ไม้กอดหน่อย เอ็มเจไม่ทันตั้งตัวก็ถูกดึงไปกอดหน้าตาเฉย ผู้ชายบ้าอะไรฝันเห็นหมีน้อยเนี่ย แถมยังกอดเขาซะแน่น คิน ฉันไม่ใช่หมีน้อยของนายเว้ย อย่าพูด หมีน้อยพูดไม่ได้ เมื่อถูกกอดจนขยับไม่ได้แบบนี้ แถมยังห้ามไม่ให้พูดอีก เอ็มเจเลยถอนหายใจ นอนหลับมันไปทั้งอย่างนั้นแหละ อันแน่ เอ็มเจ คิดจะมาโปรยเสน่ห์ใส่เขา แต่เหมือนว่าตัวเองจะหลงเสน่ห์เขาเข้าหรือเปล่านะ นี่แค่ตอนสองเองนะ แล้วแผนการที่วางไว้จะสำเร็จไหม ต้องไม่พลาดตอนหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย